โควิดระลอก 3 กลับมาระบาดกันอีกครั้งแล้วนี่ครับ จอป้องกันเชื้อโรคแบคทีเรียโควิดนะครับ จอตัวนี้เนี่ย ขอบจอต่างๆนะครับ รวมไปถึงปุ่มกดต่างๆ เคลือบสารป้องกันแบคทีเรียเติบโต ทำให้รักษาสุขภาพได้ดี ไม่ใช่แค่นั้น จอตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับฟีเจอร์เพื่อสุขภาพถนอมสายตาต่างๆ เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการ แจ้งเตือนนะครับ ครบ 5 นาที ครบ 10 นาที ครบครึ่งชั่วโมง แจ้งเตือนให้ละสายตาออกไปเดินเล่นเดินนั่นเดินนี่นะครับ พร้อมฟีเจอร์ที่เรียกว่าเป็น Blue Light นะครับ Flicker Free ที่รองรับผ่านมาตรฐานชั้นนำต่างๆเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไอ้เจ้าจอตัวนี้จะเจ๋งแค่ไหนในราคา 4,000 กว่าบาทเท่านั้น พร้อมแล้วตามไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ นี่คือจอสำหรับคนรักสุขภาพโดยแท้จริง ออกแบบมาเพื่อเพื่อนๆนะครับที่ work from home เรียนออนไลน์นะครับ หรือแม้แต่คนที่ใช้งานแบบ casual casual ตามบ้านหรือตามองค์กรก็ได้นะครับ จอตัวนี้เรียกว่ามีจุดเด่นต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ โดยจอตัวนี้ครับมีรหัสรุ่นชื่อว่า ASUS VY249HE นะครับ ชื่อค่อนข้างแปลกนะ แต่เขามีจุดเด่นในหลาย ๆ ด้านเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ขนาดของตัวจอนะครับ จอตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอขนาด 23.8 นิ้ว วัดตามแนวทะแยงนะครับ มีในส่วนของ refresh rate อยู่ที่ 75 Hz นะครับ response time 1 millisec นะฮะ เป็นพาแนลแบบ IPS ดังนั้นมุมมองของตัวจอนี้กว้างแน่นอนนะครับ เป็นแบบ 178 องศามองได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ สีก็ค่อนข้างตรงนะครับ ความสว่างของตัวจอ 250 นิตนะครับ ราคาของเขา 4,250 บาท รับประกัน 3 ปี อันนี้คือฟีเจอร์ตามหน้ากระดาษคร่าวๆเลยนะครับ แต่ที่เด็ดของมันไม่ได้อยู่ที่สเปคตัวจออย่างเดียวนะครับ ที่เด็ดของมันอยู่ที่ฟีเจอร์ด้านในตัวจอ มีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยตามกรอบ ขอบจอ bezel ของมันนะครับ ขอบทุกด้านเลยเนี่ยจะเคลือบสารเอาไว้เพื่อป้องกันแบคทีเรียนะครับทำให้แบคทีเรียเนี่ยเติบโตไม่ได้ในช่องพวกนี้นะครับ ขอบๆแบบนี้ที่บางคนอาจจะมองว่าเป็นจุดอับจุดสกปรกต่างๆ มีการเคลือบสารเอาไว้ รวมไปถึงปุ่มกดด้านล่างตรงนี้นะครับที่ ADBIG ชี้นิ้วอยู่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้นี่นะครับเขาก็จะมีการเคลือบสารเอาไว้นะครับป้องกันแบคทีเรียเติบโตโอ้อันนี้ดีมากนะครับรวมไปถึงตัวจอนะครับยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ในการถนอมสายตาเยอะมากนะครับเขาเรียกรวมๆว่า Eye Care Plus นะครับ Eye Care Plus นี่คืออะไร Eye Care Plus คือฟีเจอร์ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรค Computer Vision Syndrome หรือ CVS นะครับ โอ้โห อันนี้มาเป็นนักวิชาการทีเดียวนะอ่ะซึ่งก็จะป้องกันในเรื่องของการปวดหัวปวดตาปวดล้าสายตาตาแดงตาล้าอะไรต่างรู้สึกว่าเหมือนเป็นทีวีเล็กเลยมาโฆษณาแบบจอรักสุขภาพแต่มันจริงๆนะ เพราะจอตัวนี้มันมีฟีเจอร์ที่จอตัวอื่นไม่มีนะครับไอ Eye Care Plus เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หลักๆเลยเนี่ยก็จะมาในเรื่องของการปรับสีของตัวจอนะครับ ปรับสีในแง่ของปรับสี Blue Light มันสามารถเพิ่มลดความเข้มข้นของ Blue Light Filter ได้นะครับ เพื่อลดเรื่องของแสงสีฟ้าที่มาทำลายดวงตาทำให้ตาล้าตาพร่าอะไรแบบนี้นะครับ ตาแห้งเป็นต้นนะครับ รวมถึง มีฟีเจอร์แจ้งเตือนนะครับ ให้เราลุกออกจากหน้าจอไปนะครับ ผมเชื่อว่าเหล่าเกมเมอร์เหล่าผู้ใช้งาน user ต่างๆเนี่ย เวลา work from home เวลาเล่นเกม เล่นเกมลากยาวอย่างต่ำต้อง 3-4 ชั่วโมงขึ้นไปถูกไหมฮะ จอตัวนี้เขาจะมีระบบแจ้งเตือนในตัวจอนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทุกๆ ชั่วโมงเนี่ยแจ้งไว้ให้ไปเดินเล่นสัก 5 นาที พักผ่อนสายตาสัก 5 นาที ถ้าเราตั้งค่าไว้ในตัวจอเนี่ยระบบเขาจะแจ้งเตือนที่มุมของตัวจอนะครับทำให้เราต้องไปพักแล้วแหละ มันจะเตือนเราให้เรา แต่เราก็ต้องห้ามขี้เกียจนะ ก็ต้องไปพักจริงๆนะครับ ไปเดินยืดเส้นยืดสายมองไกลๆให้สายตามันปรับระยะอะไรแบบนี้นะครับ รวมไปถึงมีฟีเจอร์อย่าง Color Augmentation นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการปรับค่าสีของตัวจอนะครับ ในค่าแดงค่าสีน้ำเงิน ค่าสีต่างๆ ให้เรามองเห็นชัดมากยิ่งขึ้นทำให้เราไม่ต้องเพ่งเยอะขึ้นให้สีสดขึ้นทำให้เรามองได้อย่างสบายตามากขึ้นเนาะ และอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่อยู่ในตัว iCare Plus ก็คือ Flicker Free นะครับ ฟีเจอร์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของลดการกระพริบของตัวจอทำให้ใช้งานต่างๆ ได้เป็นระยะเวลานานๆมากยิ่งขึ้นนะฮะ ซึ่งนี่ก็คือฟีเจอร์ที่อยู่ในส่วนของ iCare Plus นะครับ ในเรื่องของกายภาพของตัวจอนะฮะ เรามาดูกันดีกว่า เมื่อกี้เราพูดถึงฟีเจอร์ไปแล้วนะครับ ตัวจอนะครับจะเป็นจอขนาด 23.8 นิ้ว แบบไร้กรอบนะครับ มาพร้อมด้านล่างตรงนี้นะฮะ ฐานด้านล่างเขียนว่า ASUS ตรงนี้เนาะ ในเรื่องของ controller ต่างๆ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาจะมีปุ่มกดทั้งหมด 7 ปุ่ม รวมปุ่ม power นะครับ การออกแบบของตัวจอในฐานของขาตั้งเนี่ยก็จะเป็นขาแบบตัว V นะฮะ ไม่สามารถที่จะปรับในส่วนของ pivot นะครับ บิดจออะไรต่างๆได้ทำได้แค่นี้ ให้ดูอย่างนี้แล้วกัน ก้มเงยนะครับ ได้แค่ก้มเงยเท่านั้น ชึบ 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 แค่นี้นะครับ ตัวจอก็จะเป็น จอแบบด้านเนาะ เคลือบด้านมานะครับทำให้ลดแสงสะท้อนของตัวจอนั่นเองนะครับ บริเวณด้านหลังของตัวจอขออนุญาตถอดเลยก็แล้วกันนะฮะ ด้านหลังของตัวจอก็จะเป็นการดีไซน์แบบนี้ ASUS เป็นแบบเงาๆนะครับตรงนี้โลโก้เขาด้านบนเป็นช่องระบายความร้อนนะครับช่องระบายความร้อนของตัวจอพื้นผิวของตัวจอบริเวณด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกแข็งแบบด้านๆสักๆหน่อยนะครับพร้อมกันนั้นมีช่องตรงนี้นะครับเป็นจุกตรงนี้นะ ไม่ใช่จุกมหาเสนียวนะฮะตรงนี้เป็นจุกสำหรับยึด Versa Stand นะครับเอาไว้ใส่ Arm Stand ต่างๆใช้งานต่างๆแบบหนีบโต๊ะ2จอ3จอ4จอ6จอได้หมดเลยนะครับพอร์ตเชื่อมต่อเองบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น AC adapter นะครับ ด้านนี้และจะเป็นในส่วนของ HDMI VGA รวมไปถึง Audio นะครับเท่ากับว่าต่อจอได้2ซอสก็คือ VGA กับ HDMI เนาะ มี Audio มาให้นะครับตรงนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นลำโพงลองเปิดดูแล้วไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงนะฮะเวลาใช้งานต้องต่อแจ็คตรงนี้เอาหูฟังมาต่อนะครับการประกอบต่างๆก็นี่ครับขันน็อตบริเวณตรงนี้เราขามาเสียบได้เลยนะฮะเรียกว่าประกอบได้ไม่ยากมากนักเนาะแล้วก็มีในส่วนด้านนี้นะครับเป็น K-Lock นะฮะหรือ Kensington Lock นี่ก็จะไว้ในเรื่องของรักษาความปลอดภัยต่างๆประมาณนี้นะครับตัวจอเองก็จะเป็นจอที่ออกจะหนานิดนึงนะครับเพราะว่าเขาใช้อะแดปเตอร์อยู่ด้านในตัวจอนะครับไม่ใช่อะแดปเตอร์แยกนะมีอะแดปเตอร์จ่ายไฟอยู่ในตัวจอแล้วนะครับใช้ตัว AC ทั่วไปเสียบได้เลยนะฮะ นี่ก็คือในส่วนของภาพรวมของตัวจอเนาะเดี๋ยวเราไปลอง test เรื่องของตัวภาพตัวอะไรกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับรวมไปถึงเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของฟีเจอร์ที่เขาใส่มาพวก Eye Care Plus พวกฟีเจอร์ Flicker Free Blue Light อะไรต่างๆดูซิว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ สิ่งสำคัญที่สุดของจอตัวนี้นะครับก็คือ On Screen Display แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ข้างใน ตัวซอฟต์แวร์ OSD ของเขานะครับเรามาดูปุ่มกันนะฮะประกอบด้วยทั้งหมด 7 ปุ่มนะครับก็จะมีบอกไว้หมดเลยนะว่าปุ่มไหนเป็นอย่างไรเมนู Blue Light Brightness Quick Fit Signal Exit แล้วก็ปุ่ม Power นะครับ 7 ปุ่มเนาะปุ่มแรกก็จะเป็นในเรื่องของหัวข้อภาพรวมนะครับฟีเจอร์ทั้งหมดที่ตัวจอตัวนี้สามารถปรับได้นะครับหลักๆเลยอันแรกนะฮะก็จะเป็นในส่วนของโหมดที่เป็น Splendid นะครับก็คือในเรื่องของสีสันของตัวจอนั่นเองเลือกโหมดได้นะครับว่าจะให้ใช้โหมดไหนอย่างไรนะครับไล่มาเลยตั้งแต่โหมดล่างสุดนะครับเป็น Dark Room Mode นะฮะเวลาเราใช้งานกันในห้องมืดๆเนาะถัดมาเป็นในเรื่องของโหมดอ่านหนังสือนะครับ โหมด Night View นะครับ Game Mode นะครับ Theater Mode ดูหนังนะ Scenery Mode อันนี้น่าจะไว้ดูพวกภาพอะไรต่างๆวิดีโอเนาะแล้วก็ sRGB Mode รวมไปถึง Standard Mode นะครับถัดมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของฟีเจอร์ Eye Care นะครับอันนี้จะเป็นหัวข้อใหญ่เนาะนี่ก็จะประกอบไปด้วย Blue Light Filter นะครับซึ่งในส่วนนี้เราสามารถปรับเพิ่มได้เลย ปกติบางจอนะฮะพวก blue light ต่างๆเนี่ยเขาจะเพิ่มลดไม่ได้นะครับ ตัวนี้คือสามารถที่จะปรับแต่งได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ จะลดในเรื่องของแสงสีฟ้านะครับ ข้อดีของมันก็คือ มันเป็นการปรับซอฟต์แวร์จริงๆ ไม่ใช่แค่ปรับเร่งสีให้มันเหลืองนะฮะ สังเกตดูมันจะไม่เหลืองแบบโอเวอร์มากนะครับอ่ะแล้วก็จะมีในฝั่งของอีกโหมดนึงนะครับ ก็จะเป็น Rest Reminder นะครับ ให้เราพัก นี่ ให้ Active กี่นาทีต่อชั่วโมงอะไรกันแบบนี้เนาะเราสามารถที่จะจูนได้เลย นี่ครับ มาดูกัน ปรับในเรื่องของเวลา 5 นาที 10 นาที 20 นาที ไปจนถึง 60 นาทีนะครับ เซตได้ขั้นต่ำก็คือหลัก 5 นาทีเป็นต้นนะครับ ถัดมาอันนี้จะเป็นอีกโหมดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ Color Augmentation นะครับ ปรับในเรื่องของความแดงของจอความเขียว Yellow Blue นะครับ แสงจอนั่นเองให้มันเด่นชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่น่าสนใจมากนะครับ อย่างกับไปอยู่ร้านตัดแว่นนะฮะ เป็นในเรื่องของการอ่าน ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกัน นี่ฮะ นี่อาจจะต้องให้กล้องออกมานิดนึง เป็นการเช็คค่าสายตานะครับ มีอย่างนี้ก็ได้เหรอนะครับ มีในเรื่องของเช็คค่าสายตาด้วยนะครับ นี่ฮะ เอากับเขาดิ <laughs> จริงๆ จอตัวนี้น่าจะเหมาะกับจอที่อยู่ในร้านตัดแว่นนะฮะ <laughs> เออเว้ย แปลกดีเหมือนกันนะฮะ นี่เลยนะฮะ ก็ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะ เมื่อกี้เราปิด OSD ไปนะฮะ เข้ามาดูกันใหม่ ชุบ นี่ Eye check ไปแล้วนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ Color นะครับ Color ก็จะเป็นในเรื่องของความสว่าง Contrast Color Temp ความอิ่มตัวของสี Skin Tone ต่างๆ ก็ปรับได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น Image นะครับ คือในด้านของภาพเนาะนี่อันนี้เป็น AMD FreeSync นะครับ สามารถเปิดได้ Shadow Boost นะครับ ก็เหมือนลักษณะคล้ายๆกับ Black Boost นั่นแหละฮะ แล้วก็จะมีในฝั่งของ Signal นะครับ Signal ก็คือสัญญาณที่เข้ามารับจาก HDMI หรือ VGA นะฮะ ถัดมาก็จะเป็น Setting ภาพรวมนะฮะ ฟีเจอร์ต่างๆ โดยภาพรวมทั้งหมดเลย มีอะไรยังไงบ้างนะครับ Suspended Demo Mode Game Plus มีเป้าเล็ง จับเวลา FPS Counter ตัวนับ FPS เนาะ แล้วก็ Display Arrangement นะครับ Quick Fit นะฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านเอกสารต่างๆ ไซส์ขนาดต่างๆ Eco Mode OSD Setup ภาษา Key Lock นะครับ Information ก็คือภาพรวมของตัวจอว่าปรับจอที่เท่าไหร่อย่างไรนะครับ ไฟแสดงสถานะ Indicator นะครับ Power Key Lock แล้วก็ Reset ค่านะครับ รวมไปถึง ล่างสุดก็จะเป็น shortcut นะครับ ปุ่ม shortcut เนาะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มอื่นกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นคีย์ลัดตรงนี้เนาะ ซึ่งก็สามารถที่จะ เลือกได้เลยนะครับซ้ายก็เป็นปุ่มที่1นะครับ1 2 3 4 5 6 ในโหมดต่างๆนะครับซึ่งนี่ก็คือตัว On Screen Display ของตัวจอ ASUS ตัวนี้ครับผม เป็นไงฮะตัวจอฮะหน้าตาพอไปวัดไปวาได้ไหมราคาโอเคอยู่เนาะ 4,250 บาทนะครับผมมองว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะซื้อจอเสริมมาอยู่แล้วนะครับเอามาต่อโน้ตบุ๊กเอามาต่อจอที่ 2 เอามาใช้ PC work from home เรียนออนไลน์ให้ลูกให้หลานนะฮะหรือแม้แต่หาจอมาใช้เป็นจออ่านแชทสตรีมมิ่งต่างๆตัวนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยอย่างวะทำไมเราต้องไปอะไรรักษาสุขภาพอะไรขนาดนั้นนะฮะส่วนตัวนะ ADBIG มองว่าเฮ้ยถ้าเราจะซื้อจอสเปคประมาณนี้อยู่แล้วเพิ่มอีกไม่กี่ร้อยบาทได้ฟีเจอร์ที่เราเปิดให้ดูกันไปเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดแสงสีฟ้า flicker free นะครับในเรื่องของป้องกันแบคทีเรียถ้าเพิ่มไม่กี่ร้อยเนี่ยเราได้ฟีเจอร์แบบนี้มาก็ดีกว่าไม่มีหรือเปล่านะเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกกันตามตรงเลยแหละว่าในเรื่องของโควิดจะน่ากลัวนะครับเราได้อุปกรณ์อะไรต่างๆที่มาช่วยเราได้อีกสักนิดนึงนะครับนิดนึงก็ยังดีนะก็ทำให้เราสบายใจมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้กังวลเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วเราก็ใช้ของเราเราหมั่นทำความสะอาดเอานู่นเอานี่เช็ดเป็นปกติอยู่แล้ว ไอ้เจ้าจอตัวนี้ก็ถ้ามองกันในแง่ของสเปคแบบหน้ากระดาษ paper ตรงๆก็ราคาจัดว่าก็ไม่ได้สูงเวอร์ แต่ก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะครับอย่างไรก็ดีมันคือยี่ห้อ ASUS นั่นแหละนะฮะถ้าใครจะหาจอเอามาใช้สักตัวหนึ่งถ้าไม่ได้มองในเรื่องของฟีเจอร์ Healthcare เลยนะผมว่ามันก็ถือว่าพอรับได้กับราคานะกับสเปคต่างๆกับขนาดต่างๆก็ถือว่าโอเคแหละแต่ถ้าได้ฟีเจอร์ Health บวกรวมเข้าไปด้วย 4,250 บาทก็ไม่ได้แพงหรอกนะฮะส่องกันดีๆในออนไลน์ใส่โค้ดอาจจะเหลือ 3,000 กว่าบาทก็ได้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกจอตัวหนึ่งที่มีนวัตกรรมมีฟีเจอร์ต่างๆที่เสริมเพิ่มเข้ามาเพื่อคนรักสุขภาพหรือคนที่มองหาจอในช่วงสเปคนี้ราคานี้แต่ได้เรื่องของ ฟีเจอร์ Healthcare เสริมเพิ่มเข้าไปนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองไปสัมผัสตัวจริงดูก่อนก็ได้อย่าเพิ่งเชื่อผมแล้วกันนะไปลองจิ้มๆดูก่อนว่าถูกใจไม่ถูกใจอย่างไรนะครับเพราะถ้าว่ากันตามตรงเรื่องของวัสดุต่างๆตัวจอก็ไม่ได้เนี้ยบอะไรมากขาตั้งก็ทำได้แค่เอนนะครับก้มเงยต่างๆแค่นั้นเองพอร์ตเชื่อมต่อก็ไม่ได้เยอะนะครับลองตัดสินใจกันดูไปลองดูหน้างานก่อนถ้าเอาเรื่องสุขภาพตัวนี้ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าเอาใช้งานทั่วไปมีอีกหลายจอที่สเปคสูงกว่านี้ครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้า VY249HE จาก ASUS ทางเลือกสุขภาพบนจอมอนิเตอร์ที่เราใช้ทุกวันคิดเห็นกันอย่างไรกับจอตัวนี้จำเป็นหรือเปล่าหรือ ใช้แล้วเป็นอย่างไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ